ซับมันได้พันนี่แหละเดี๋ยวไปไหวลางหรือไหวไม่ได้
แต่ว่าตัดไอ้ที่ขาวๆมันออกจ้ะ
ก็มันไม่ได้เลยเราที่ไหวลาง ไหวลางไม่ได้
แต่เหมือนตัดไอ้ขาวๆออกไอ้เลือดแต่ โลโก้โลโก้อย่างเดียวนี่ได้มา
ก็เดี๋ยวไปเรียงผือแล้ว ก็มันใหญ่อยู่ที่นั่นแหละ
เนาะ
มันเดี๋ยวให้เรียงเยียดพันนี่มันยิงขยายไปไงถึงอาไม้ผืนตีเลย กำลังทดลอง ครับทดลองโลโก้สปอนเซอร์ว่าไหวมุมไหนสวย พันนี่นะไม่รู้ดีตั้มพลือแล้ว เนื่องมาจากไม่มีโปรแกรมในโน้ตบุ๊ก ที่เอามาทำเทปข้างหลังขออภัยด้วย เซฮายสวัสดีขอรับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ครับผม
ขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ ฮานกลางที่ผ่านมาครับ พี่อู๊ดครับสหายภูเลโฟโลโฟไอช็อป ขอขอบคุณ บิลลาดงทีมสงขลาธนากรการช่างครับชายล้อเหล็กยางลุยครับช่างแอป มาดามน้ำเรียนครับเสียปอนครับปอยางยนต์ครับ นาทวีพี่เก๋พะเยาออฟรถคนบาราบ โกบอยห้างทองเยาวราชทาสาลานครศรีธรรมราชพี่บุญสงหวานสนิทกรรมการออฟโรดปากใต้ จุมพลจันอุดม นิวเคียงซา แล้วก็ อะไรแล้วลูกปลาโมบายโกสิน ถึงใครเลยนี่ ลืมเลยนี่เคยบริจาคมามั้งเคยช่วยเหลือมา หลายๆคนครับ บอยบ้านหานบอยออฟโรดบ้านหาน
ใช้เป็นมั่งนะ
พี่บอยออฟโรดบ้านหานรอบที่แล้วครับขอขอบคุณมากครับ
เป็นบัตรการ
จะแข่งยัง ตอนนี้มาพบกับอู่ทรัพย์สยามครับกำลังพักผ่อน พี่ดิ้นมาพักเอาแรงเมื่อคืนทำรถไม่ได้นอน นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
แต่นอนนะ <coughs> ทรัพย์สยามมาลุ้นมาเชียร์กันครับห้านนี้ครับ ห้านนี้ต้องมีถ้วยกลับบ้านไม่นั้นเจ๊จะตัดออกจากกองมรดก <laughs> ทรัพย์สยามครับรถสวย รถสวย สีแลมโบ นี่ทำอย่างแจ่มคันนี้ชอบ บอดี้อะไรสวยนะ ช่างดิน ซับอูซับสยาม ก็มาพบกัน นี่น่าจะเป็นมาเลเซียลงรุ่นปีกนก เกียร์มาเลเซีย ครับ มาเลอินโด มาเล พี่หนึ่งเอกดินพี่อยู่ไร อยู่ใน ตังกานัว อ๋อเคดาอ๋อเคดา อยู่รัฐเคดา ทีมมาเลเซียครับ มาเลเซียทีม อันนี้ลงปีกนก คันนี้ก็ปีกนก มาจากสตูล ส่งเข้าประกวด ดูเครื่องคันนี้หน่อยหลวงคันไหนเหล่า สตูลครับเพิ่งถึงไม่นานสวัสดีครับ สวัสดีครับ กาเควแล้ว เดือนไหนสตูล
พฤษภาครับ
พฤษภา
17 18 19พฤษภา
17 18 19พฤษภาครับเจอกันแน่สตูลครับ
แน่นอน
เอาไอ้รถพังไง
รถไม่พังมา
เอาสนุกสวัสดีครับผู้ใหญ่รอซีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ คันนี้ก็ลงปีกนก เดี๋ยวเดิน เฮ้ยลุม เดิน ชมบรรยากาศ ภายในสนามเนาะ เฮ้ยเจ้ากระทิงแดงทำเสร็จแล้วนี่ เจ้ากระทิงแดงครับ ทำเสร็จแล้ว ของกำนัน สวัสดีครับ ครับ แบยิงครับแบยิง แบนันฮะ มาถึง 11 โมงแล้ว
โอเคมาก็ช่วยอะไรกี่
สวัสดีครับ ช่างเอฟราชาภาค ราชาหมู
จอมโม
จอมหมู
จอมโมแห่งภาคใต้ ขอบคุณเจ๊ปู ที่โอนเฮ้ยเจ๊ปูมึงเริ่มโอนค่าเบียร์
ไม่รู้เลย
เจ๊ปูมึงเริ่มโอนค่าเบียร์มึงโอนแต่ค่าสมัครกับค่านั้นมา ไม่ได้เลยโอนเพิ่มเลยกูไม่ยอม
ในรถ
นู่น
อ๋อ
ไปละช่วยแกะรถนะ
กำลังอันแบบ ชุดยาลา มาหลายคัน นี่ของกำนันนะครับ ของกำนัน นี่คันในตำนานครับ คืนชีพแล้วฟื้นคืนชีพฮานนี้มาครับ ฮานนี้มา เอาเลยเอาเลย
ก็แยกกัน
ฮะ ถึง 11 โมง ทิวอยู่นู่นที่กรรมการที่เต็นท์สมัครนะ
สมัครยังเบ๊
ไม่รีบช่างเอฟบอกไม่รีบไม่รีบสมัครหลังเพื่อนไว้วิ่งกัน
เฮ้ยตังมาแล้ว
อ๋อ
ตังมาแล้ว
ตังมาแล้ว
เด้งเมียได้เด้ง
<coughs> ใบ อันนี้ก็ชุดมาเลเซีย ลงปีกนกแน่นอน คันนี้ลงกันน่าจะเป็นรถ service ไอ้คันนู้นเกียร์ครับ007มาเลเซีย ตอนนี้มาพบปะสังสรรค์ ที่ห้านอนุครัว <laughs> ไม่แน่ชุดไหน ไปเรื่อยๆครับ ไปเล่รถกันเรื่อยๆ
คือถ้ามันแบบกดแล้วมันไม่หมุนก็คือหยุดเลย
พวกปลาเครื่องชาร์จนี่ไม่ชาร์จเช่ไม่แล้วพัดนี่ก็เปลี่ยนชาร์จฟาดชาร์จหมดเลย
ไฟก็ไม่พออยู่แล้ว
ฮะ
ร้อนอะไรทีนี้แต่ถ้ากูกดตื้อ แล้วเริ่มขยับ
มงดงเมียวมงดงเมียวมงดงเมียว ไหนล่ะสปอนเซอร์ มาตวงเบียร์ค่ะสปอนเซอร์นี่ บอย ปอยางยนต์ครับเจ้าของร้านปอยางยนต์นาทวี อูนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวข้าวจอดแล้วจอดนั่น เคยเข้านี้จอดแล้วจอดนั่น
รอนานการช่าง
รอนานการช่างไง ปอยางยนต์ใน นาทวีครับ เบาลงไม้รอบนี้
ลงครับ
ลง บังครับใครนี่สนใจครับแต่งแมคโครไม่มีแรงแรงไม่พอนี่คนนี้เลยครับ ช่างดนนี่บังดนครับ
ช่างดน โลโก้
ช่างดนนี่
มาให้การแล้วก็เรื่องบ้างดีว่า
แมคโคร
อร่อยเลยครับ
ว้า โอ้ยไม่ธรรมดาครับ ช่างดนครับ ช่างดนให้มา500ค่าน้ำมัน ขาดทุนวันนี้ขาดทุน ไม่ไหวขาดทุน รถพอสตาร์ทเครื่องกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเลย
หมดแล้วก่อนนี่ครับ
ช่างดนครับใครสนใจติดต่อไปได้ครับให้ระบบไฮดรอลิก แมคโครครับเดี๋ยวได้เราได้ติดต่อเนี่ยเพราะแถวเรื่องนี้โอ้อยู่หลายกัน <laughs> ไม่มีแรงครับคนนี้จุดจนมีแรง น้ำเดินดี ระบบไฮดรอลิกไม่ต้องห่วงครับเพราะช่างดนนี่น้ำเดินดีเลย แข่งเอสแรกกี่โมงฮะประมาณ5 โมงเย็นเขาว่านะ ไปต่อไปต่อครับ พี่อาหาดใหญ่บินลาดง และพี่โตมาไหมนี่ บินลาดงทีม049แล้วลงมาไหมพี่โต
พี่โตติดภาระนะว่าตามมั้งมากครับ
อ๋อตามหลัง กระเป๋ากันต่อเจ้าไม่รู้ท่านไม้วันนี้ พี่โตบินลาดง ส่งเข้าประกวด นี่ก็อะไรนี่ขายอะไรนี่ มาเปิดซุ่มกันคิดขาด คิดขาขายกันนี่ ฮะ
ขายกันด้วยนะ
คิดเลย ค่าที่ ทีมพะเยาออฟโรดคนป่าราบนี่ พี่เก๋ครับ รถปั้นจนเสร็จนะเมื่อคืน และขึ้นลำถ้ำจนเสร็จเลย สำหรับพะเยาออฟโรดคนป่าราบ ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆตอนนี้รถทยอยข่าวสนามแข่งครับ อันนี้ก็เป็นของมาเลเซีย ไอ้หนูจิมมี่ก็ลงในรุ่นคานแข่งนะ ก็ประมาณคานแข่งแสดงว่า10คันได้ ดู7 8 9 10 10คันนะนุกลาวอันนี้ ทยอยครับ รถแข่งทยอยข่าวสนาม ตอนนี้ก็ ใครมีตังก็ซื้อเสื้อเป็นของฝาก นะ ของฝากครับ นี่ก็2คันน่าจะลงคานแข็งเหมือนนั่นนะ จิมมี่บางคันไม่มีคาน ฮะ นู่นสุดนู่
เนี่ยโดนแย่งเต็นท์เฉยเลย
ทำไม
ก็กูจองเสีย
อ๋อ ตอนนี้อยู่ฝั่งมาเลอ๋อฝั่งไทยแต่ว่าเป็นชุดมาเลเซีย แข่ง5 โมงเย็นครับตอนนี้มาเดินชมบรรยากาศรอบๆสนาม บรรยากาศรอบๆสนามครับ นี่ครับสามสาวออฟโรด สามสาวออฟโรด ไปแข่งครับ หุงข้าวแล้ว เดี๋ยวก่อน <laughs> สามสาวออฟโรดครับ ช่างหมึกโมดิฟาย FC สามสาวออฟโรด ปะไม่ต้องแข็งเลยจังมือทำใจ <laughs> นราวุธอ้าวเสียปอนลาวเนาะนราวุธเพชรแก้วเบอร์91 FC ช่างออฟ ช่างออฟมาเป็นกรรมการอยู่ดิ ชมบรรยากาศรอบๆว่าใครมั่ง อู่ช่างยาโมดิฟายนี่กองเชียร์มาแล้วครับ เปิดหัวมา อู่ช่างยารถเสร็จแล้ว รถเสร็จแล้ว หาดนี้มาครับ รีบทำรถเสร็จแล้วครับ อู่ช่างยาโมดิฟาย ตอนลงเอาไปสปอนเซอร์มาทำที่นั่งเลยแล้วเนาะ ไม่พลาดชาติ ฮะ เล้งได้เลยเรา มันเลยนะอยู่จะนะเลย มัน อู่ช่างยาครับ นี่ทีมงานในตำนานเราเองนี่ ทีมงานในตำนานของเราเองเลยนี่ ทีมงานตำนานจริงๆตำวางดีได้เสร็จนี่ รถแชมป์ภาคใต้ครับมา ปั้นมาใหม่ ตำนานครับ ตำนานรอบนี้ครับมาชิงแชมป์ ในรุ่นฮาร์ดคอร์ ปั้นมาใหม่ปั้นมาใหม่ เมื่อก่อนเป็นเครื่อง UZ ตอนนี้เอาดีเซล ก็คือ เอา บิดอูมาบริหารเลยนะวันนี้ ค่อยกินเดี๋ยว ไปพบนักแข่งเรื่อยๆก่อน อ๋อหนูจิบกับมานี่โอ้เฮ้ยการแข่งหลายคันนี่10 กว่าคันแล้วนับโอ้เยอะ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  ลงคานแข่งนุกเน่10 กว่าคันเลยตอนนี้คานแข่งครับ นุกนานนี่ พี่หนึ่งเอกรินทร์รอดมีครับ <laughs> พี่น้องบอลมา นี่ครับทีมงานสปป.ลาว มาจากลาวครับเดินทางไกล เดินทางไกลครับสปป.ลาว ทีมงานน้อยมาไม่ครบทีมมาน้อยๆดีแล้วไม่ปวดหัว มาน้อยๆปวดหัว เดี๋ยว อีวานครับอีวาน มาเลเซีย มาร็อก มารอก สปป.ลาวครับเจอกันแล้วที่เขาน้อยรอบนี้มาเที่ยวนราธิวาส คันนี้ครับมาลุ้นกันครับของเสี่ยกุ้ง บีบีออโต้ช็อป มี รถกำลังข่าว บีบีออโต้ช็อป 4x4 สปป.ลาวครับ นี่ก็นักแข่งฝั่งมาเลเซียเพื่อนบ้านนะมารอกอีวาน มารอก พัทยาครับครับ พัทยาครับโบครับ นี่ครับ แฟนคลับที่บนคิดถึงพัทยาครับ สนามนี้มาครับ รถ อีวันยังไม่ลง ตอนนี้กำลังนั่งพูดนั่งแถลงข่าว ยังไม่ได้แข่ง น้องปั๊บไม่ได้มาติดสอบ เตรียมอยู่เตรียมพื้นที่ มาชมบรรยากาศ กับหนักแข็งกำลังเข้าพื้นที่ ประมาณ5 โมงเย็นนะเราจะมีแข่งครับ หลายๆคัน นี่ก็ กำลังรอเอารถลง มารถสไลด์เลยแบบนี้ของเขา รถแข่งครับ อันนี้ก็น่าจะลงในรุ่นการแข่งโอ้การแข่งหลายคันสรุปสนามนี้มาเลเซียมาเยอะมาก มาเลเซียมามากเลยนี่ มาเลเซียมาเยอะมาก โอ้รถสไลด์มาจากมาเลเซียเลยนะ สไลด์ <laughs> มาเลเซียมาเยอะมากครับสนามคุณโบโด โอ้จัดรอบนี้คุ้มค่าอย่างเองเลย จัดการแข่งขันรอบนี้คุ้มค่า คุ้มค่า พื้นที่รับสมัคร พื้นที่รับสมัคร
Dia masuk tu sikit-sikit. Hok mana tak semak lagi, mari semak ulit dah. Hok mana tak semak
ลำโพงช็อตเลย
Tu dia adik kakak. Tu.
มงดงเมียว ใครเอาก้านแข็งนี่ กรรมการ รถมากว่าเพื่อนเลยตอนนี้ <laughs> 10 เรือเลย ก้านแข็ง
ไม่มันมีวินก็ไม่มีวินนะ
เนาะอ๋อจิมมี่แยกกันนั่น
แยกกัน
แสดงว่าจิมมี่
แล้วไม่ cukup lagi lah mai. Cukup lagi lah mai, cukup lagi. Cukup dah. Ada baju habis cukup. Habis dah baju. Tak habis lagi. Makna kata tak cukup lagi. Eh?
รถเยอะรถเยอะ ฝั่งมาเลเซียมาเยอะมาก
Ni baju. Tak cukup lagi banyak lagi tu.
เออเว้ยโอ้เว้ยโอ้โอ้เว้ย
Bahagian lemai bunyi suara ni.
อ๋อแยกรุ่นมีวินกับไม่มีวิน น่าจะไปเป็นรุ่นไม่มีวินจิมมี่บางคัน มาให้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่า ลักษณะการแข่งขันแบบไหน ยังไม่มีโพยรายชื่อนะ เพราะยังสมัครกันยังไม่เสร็จ ต้องรอโพยก่อน ว่าใครมั่ง ก็ติดตามกันไว้ครับสำหรับ Facebook DekTai ByluangS นี่ชมบรรยากาศคงจะมีคนมาไม่เท่าไรที่มาไม่เท่าไหร่ <laughs> มาไม่มากที่นะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ ทุกท่านนะที่ ช่วยสนับสนุน เป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง โอเคครับ เดี๋ยวปิดไลฟ์มาชมกัน ต่อด้านนี้ก็คือรอบต่อไปเอาจริงเอาจังในการแข่งขัน โอเค bye bye bye
ขอบร้อย ถึงเหยียบลบอืดลบมันเดิม
ซ้ายมันบวก